หอยนาพี่น้อง สวัสดีจ้ามาได้จ้าพี่น้องจ้าหอยนามื้อนี้ได้หอยนาเด้อพี่น้องหากินยากแห้งช่วงนี้ มีหลายแน่ก็แต่หอยเชอรี่หอยปังหอยนานี่หากินบ่ค่อยมีปานใด ราด น้ำตำปลาร้าใส่สะตอ เออยกโคกไปเลย เอาก่อนนี้เฮาสิไปกินพี่น้องจ๋าพี่น้องท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องฝ้ากระนะคะหนาบ่ขาวใสเด้อพี่น้องอยากใส่ครีมสมุนไพรครีมปลอดภัยมีเลขที่จดแจ้งนะคะทุกตัวมีอย.นะคะมีเลขที่จดแจ้งปลอดภัยทุกตัวตรวจให้เบิ่งแล้วพร้อมพี่น้องจ๋าครีมขมิ้นครีมแตงกวาเซรั่มแล้วก็กันแดดสบู่ครบชุดนี้หกร้อยแปดสิบบาทพี่น้องท่านใดที่ อยากเห็นผลเร็วอยากเห็นผลไวจัดชุดใหญ่ไปเลยหรือว่าอยากได้ชุดทดลองไปก่อนอยากบ่ถือกับผิวหนาก็ชุดเล็กสามร้อยบาทนะคะมีหลายขนาดมีหลายชุด พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะหนาขาวๆบ่มีฝ้ากระทักสอบถามหรือว่าพี่น้องที่เบิ่งทาง Facebook พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์มาได้เลยส่วนพี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube เด้อพี่น้องจ๋าให้เข้าไปใน Facebook แล้วก็ทักข้อความได้เลยบ่ซั้นเดี๋ยวแอลวางลิงก์ไว้ให้จ้ะ แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้อง อุ้ยมีแต่หน่วยอวบๆหอยนาจ้ะหอยนา อืม อืม ผักลวกพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นผักน้ำผักก้านจองผักไผ่ หัวใหญ่ๆ ต้มจังไดก้นบ่ออกมานำพี่น้อง อืม จ้าๆ อืมบักนาวพี่น้อง แนวหมัก หอยหน้าโลหนึ่ง โลละร้อยยี่สิบบาท แพงแห้ง แต่ก็อยากพี่น้อง หอยนาจ้ะ หอยนาพี่น้อง อือ สตอเรียนลงคอ อืม อืมได้กินก้นแล้วเด้อหน่วยหนึ่ง เลยสิเด็ดสมอเล่กลางคลิป หมกสตอแล้วลงคอ แซ่บหลาย เสียใจน้ำยุปูบ่ได้กินน้ำ ของแซ่บ น้ำพายุทางผิดพี่น้องไหล อืม ผักน้ำ อืม แซ่บ บ่ออกมานำพี่น้อง ก็ตัวใช่จ้ะ อืม พ่อบ้าน บ่หวังไม่กินน้ำพี่น้อง โอ้แซ่บ พี่น้องจ้าคลิปนี้กับพาพี่พาน้องมากินหอยนาราดน้ำตำปลาร้านัวๆแซ่บๆพี่น้อง หอยกรุบๆหอยหน้ากินง่ายพี่น้องไม่ต้องเอาตาออกเอาก้นออกเนาะ เนี่ยมันคือหอยเชอรี่หอยยังเวลาเขากินต้องล้างดีๆเอาตาออกอันนี้ค้างไว้จักมือนึงพี่น้องให้ขี้มันออกเข้ากับต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มความหอมมาจักหน่อยพี่น้องจ้า เอามาต้มกินแซ่บตาก็ไม่ได้ออกยากพี่น้องเอาเอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สิได้ไปแล้วค่ะลาไปแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วสวัสดีค่ะ จักสิเว้าหยัง